อะไรก็ให้
โอเค
พาริสปู่ลงไปไหนน่ะ
โอ
ปู่ไปอะไรครับ
ซื้อเปล่า
ทูพัดลม
ถือว่าลม
ยาย
ถือว่าลมมันใหญ่ๆปู่น่ะ
ลม ยายาย
โอ้
เลยเถิง
ซื้อให้ใคร ซื้อให้ใคร
ผู้พาดิ
ไอ้ปาดิษ
โอ้ซื้อให้พาลิสเหรอ
ลมแรง
อ่
เย
นึกว่าซื้อ้ให้
า
เย้
ย่า
เย้
นึกว่าซื้อให้ย่า ซื้อให้ย่า ซื้อให้ยายหรือซื้อให้พาลิส
ใจ
ซื้อให้ย่าเหรอ เออซื้อให้ย่าพาลิสไม่เอาเหรอ พาลิสเอาไหม
พอดีเอา
พาลิสเอา เอาอะไร เอาอะไร
พัดลม
เอาพัดลม
เอาพัดลมเอาว่าวไม่เอาว่าวเหร
อย่า
อย่า ย่าเอาว่าว พาลิสเอาอะไร
พัดลม
ย่าเอาพัดลม โอ้พาลิสเอาพัดลม
แล้วโลตัสหนองคายพาคนน้อยมา
รถเข็น รถเข็นรถเข็น
พาคนน้อยมาเพื่อนจะเลี้ยวเหรอเพื่อนให้เราไปก่อน นี่ไงครับใช้เวลาเดินทาง สี่สิบกว่านาทีนะคะวันนี้ค่อยๆขับมานะคะวันนี้จะพา มาทานพิซซ่าคอมพานี
ทำ ละ เอาละ
นั่งคนละข้างละสองคน
ต้องคน
เออ
นะ
นั่งข้างละครับ นั่งข้างละสองคน เอา แล้วเงินปู่ไปนั่งโน่นนี่หนึ่ง
ให้เขานั่งด้วยหน่อย
ครับ
ให้เขานั่งด้วยหน่อย
ให้ใครขโมยเงินป้าร้อยหนึ่งอยู่ไหน เงินป้าร้อยหนึ่งอยู่ไหนเอามาจ่ายนะ เอามาจ่ายเงินเอามาจ่ายค่าพิซซ่านะมี
ยะ
tag team อีก มี tag team อีกขโมย
ยะแบบเลย
รับเลย ขโมยกระเป๋าเงินป้า
เลย รับเลย
หัวเสย ใครมาแอบขโมยกระเป๋าตังค์
เรา
เป๋าตังใคร
ใครขโมยกระเป๋าเงินป้า
เป๋าตังใคร
เรา จ้า
กระเป๋าย่าว่าสัน
เรา
ยายายาพาลิสอย่าเอาออกมาลูกอย่าเอาออกมาเดี๋ยวมันจะหายนะลูกนะ
เงิน เงิน
แล้วเงินอยู่ไหนร้อยหนึ่งอยู่ไหน
เรา
อยู่ไหนยังไม่จ่ายเรายังไม่กินเลย อย่าเพิ่งจ่ายเดี๋ยวป้าจะให้พาลิสนั่นแหละเป็นคนจ่ายนะ
อ่ายังไม่ได้กินให้มันกินซะก่อนค่อยจ่าย
เอาออกมาลูกอย่าเอาออกมาอย่าเอาออกมา
ผลลูก มันจะหก
ออกมา อีกากาเอ๊ะ
ไม่มันเจ็บ
ลิสสายเปย์
ไม่ให้ยายเก็บ
พาลิสสายเปย์ มันจะหล่นตกลงตรงนั้นนะลูก เดี๋ยวค่อยจ่ายครับ กินเสร็จก่อนนะ กินเสร็จก่อนแล้วค่อยจ่ายนะ
เปลี่ยนกันเอาไปเอาไปร้อยไปละร้อยเปลี่ยน เปลี่ยนกันไปนั่น
โอ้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 โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวย่าจะทำให้เดี๋ยวย่าทำให้
พาริสเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
เดี๋ยวมันจะตกครับ
เดี๋ยวย่าตักให้เดี๋ยวย่าตักให้มันเออ
มันจะตกแตกนะ
มันไม่ร้อนเหรอมันร้อนด้วยนี่
กัด กัด กัดให้มันยาว
พาพาริสมากินพิซซ่า อันนี้เขาเรียกอะไร
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้เหรออุ้ยดูมันอร่อยจังเลย ดู
อร่อยไหมบอกย่าสิ
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับ พี่
ที่
ไม่ต้องไปเรียกพี่หรอก ผลิตกินเลย
<laughs>
พี่เสร็จแล้ว พี่กินเสร็จแล้ว <laughs> โจรหันที่แม่บอกเบิง
อ่า
ที่แม่บอกเบิงเป็นกินอิ่มแล้วพี่ว่าแบบ อืม โอ้โห โอ้โห เก่งมากๆเลย
กินน้ำก่อนเอาน้ำมากินก่อน
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ไหนน้ำอยู่ไหน ไหนน้ำพาลิตอยู่ไหน
กินน้ำก่อนกินน้ำ
อ่ะเอากิน
กินน้ำก่อนแล้วกินน้ำก่อน
ก่อน
พี่
อ๋อ อ๋อ
อืม
อุ้ยกินคำใหญ่ใช่ปะ
ไปโรงเรียนครูให้กินเองเหรอลูก
ครับ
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 ครับ ไปโรงเรียนให้กินเอง
ครู ให้กินเอง
ไม่ได้ป้อน
ไม่ได้ป้อนหรอก
เก่งจังเลย
เก่งจัง
เก่งจังเลย
อืม เอ้ย
อืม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  เอาเต้นใส่เต้นใส่เพลงสิ
เริ่ม
เดี๋ยวเฮีย
เริ่มละเริ่มละ
เออ พี่ทำงานอยู่ พี่ทำงานอยู่ มาหันมากิน หันมากิน หันมากิน
พาพาลิศมาเที่ยวหนองคาย เที่ยวหนองคายกินสปาตี้สปา สปาตี้บอก
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้เหรอโอ้ยเนาะ คุณยายพูดก็ไม่ถูก โอ้ย
กินเลย กินเลยไม่ต้องเอาออก
กินข้าวเที่ยง
กินเลย
ข้าวเที่ยง
กินเลย กินเลย
กินข้าวเที่ยงนะ
อืม
อาลิสกินข้าวเที่ยงอุ้ย น่าอร่อยจังเลย อืม
เที่ยวเลยด้วยเที่ยวด้วยเที่ยวด้วย
เคี้ยวก่อนนะลูกเคี้ยวก่อนนะคร
เที่ยวก่อัน
บ เคี้ยวก่อนนะครับ
โอ้โอ้โอ้มันจะหล่น มันจะหล่นโดนของพี่ลูกมันจะโดนของพี่พี่
อันนี้อะไรนี่มันเส้นดำเหรอ
ใช่อันนี้เส้นดำสปาเกตตี้เส้นดำ
อันนี้ก็ ปาเกตตี้เส้นดำ ร้อนอีกแล้ววาลิส
ไม่กินอันนั้นล่ะ
ร้อนอีกแล้ว
ให้มันเย็นให้มันกินอันเย็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้
อุ้ย
ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันอยากอิ่มแล้วค่ะ อ่า มันอยากอิ่มแล้วมันอยากอิ่มแล้ว มันอยากอิ่มแล้ว
วาลิส
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเอินแล้ว
มันมากูเราก็นี่
เรียก เรียกพี่คนไหนลูก
เออ อืม
เรียกพี่คนไหน
แต่พี่ พี่คนอื่นมามันจะมาเบิ่ง
เออ
<laughs> มันเป็นบางคนชอบเป็นบางคน
มันซองมันซอง คนละคน
ใช่ ใช่
คนละคนเนี่ยมันเบอเอิญนี่ดีวะ ลิศลิศหันหน้ามาสิพี่สวยไหม
ช่วย
ช่วย
เดี๋ยวนี้ ก็ปานเล็กน้อยต่อหัวกับเล็กน้อยมาดามหัวออก
โอ้แมนพนักงานผู้ดีเพิ่นยิ้มดีเพิ่นยิ้มใส่มันเขินเหรอเขินพี่นะเขินพี่
เขินเหรอคะ เออเดินเดี๋ยวตามเขาเลย
เหลือตามผู้เดียวแล้ว
ชอบผู้สาวบ่ลูก ชอบพี่เขาเหรอ
โอ้ ป้าป้าจ่ายตังค์พี่แล้วไปทีนี้ปะ อ่ะจ่าย
เครื่องบินไม่ให้ดูดิไม่ขี่ดิ
ขี่ด้วยเนี่ย ไม่ให้ไม่ได้ขี่ด้วยเนี่ย
ขึ้นไปขี่ไหม
ไปปู่จะพาไปขี่เครื่องบินเนี่ยไป ไป
ใส่ใส่ก่อนลูกใส่ก่อน
เห็นไหมประตูหน้าต่างเล็กๆนะ
ไป
เห็นไหม
มาใส่มาได้ไอ้ยา
เอาใส่ก่อนไหมให้ย่าใส่ไหม
ดูดูอ่ะดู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 อ่ะจอดดูอ่ะจอดดู
ดูก่อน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  ดูก่อน
เพิ่นเปิดฮอ
โอ
ข้าวโพด
้
มัน
หนึ่งสอง
น่า
อืม
พอหรือยังพอหรือยังกลับนะ
ไม่
เอา
ไว้
ดูอีกแล้ว
ดู <laughs> ดูอีกเหรอ
ดูอีก
เดี๋ยวดูเครื่องบิน
พูดไป ตี
ใหญ่ๆเลย
อืม ลำใหญ่ๆเลยพาริเขามาดูเครื่องบินนะ
แบบใหญ่ๆเลย
ลำใหญ่ๆเลยดูโห
ให ญ่ๆเลย
โห โหลำใหญ่มากเลยบ๊ายบาย
ใหญ่ๆ
บ๊ายบายเอาป้าใส่เอาใส่หมวกหน่อยมันร้อน ไปไปเดินไปเลย เดินไปเลย
ป้าป้า
ไปป่าป้าป้าขี่แบบนี้นะไปทำงานไปสิงคโปร์นะโอ้ไป เกาหลีนะร้อยละใหญ่ไหมลูกใหญ่ไหม ใหญ่มากเลยโห โอ้โห พาริอยากเป็นอยากเป็นนักขับเครื่องบินไหม อยากเป็นไหม ไปเป็นนักขับเครื่องบินเหมือนพี่จูโดพี่จูโดก็จะเป็นนักขับเครื่องบินแบบนี้แหละ พี่จูโดบอกจะขับเครื่องบิน การบินไทย
เลี้ยว ปะ
ครับ
เลี้ยว
อุ้ยแมวเหรอ ว้ายแมวแมวแมว พี่พาริพูดว่าอะไรนะ อะไรนะนี่พาริมาดูอะไร
เครื่องบิน
เครื่องบิน
ให ญ่ๆ
โอ้เครื่องบินใหญ่ๆ ลำใหญ่มากเลยเนาะ
ป้าป้า
ครับ
ป้าป้า
ครับ
ป้าป้า
ครับ
ป้าป้า
ป๊าป๊า ป๊าป๊าเหรอ
ป้าป้า
อ๋อป้าเหรอ อ๋อป้าขี่อ๋อครับนี่แหละพรุ่งนี้ป้าจะขี่แบบนี้เลย
ป้าป้าที่
ครับ
ตบตบตบ
อืม
ตบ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 
อืม ป้าป้าขี่แบบนี้เลย
โอ้วิ่ง
นกนกบิน
ตบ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 
<laughs> เสียงเครื่องบินเหรอ เสียงเครื่องบินมันบินอยู่บนไหน
บนฟ้า
อ๋อเครื่องบินบินอยู่บนฟ้า อืมสูงสูงเลยเหรอ อ๋อ
อันนี้
พาริสจะขับเหรอ พาริสขับได้ไหม
เลย
พาริสต้องไปหัดก่อนนะต้องไปฝึกหัดก่อนพาริสต้องไปเรียนฝึกหัดก่อนเรียนเสร็จแล้วพาริสก็นั่งขับข้างหน้าตรงนู้นพาริสดูเดี๋ยวพาริสจะขึ้นไปนั่งข้างหน้าตรงนู้นถ้าพาริสขับเครื่องบินน่ะพาริสต้องนั่งข้างหน้าตรงนู้นแล้วก็ขับ ลำใหญ่ๆเลย โอเคไหมต้องไปหัดขับก่อนนะ ครับ กลับกันยัง พอยัง
อีแต้ว
ดูอีก <laughs> ดูอีกเดี๋ยวป้าจะพาไปจังหวัดสกลมันมีแบบนี้แหละ ขึ้นไปบนเครื่องบินเลยที่สกลนครน่ะ โอเคให้คุณลุงมาก่อนเนาะไปพร้อมคุณลุงเนาะ ให้คุณลุงพาไปขับที่สกล
อุดอุด
เออ
อุดอุด
เดี๋ยวให้คุณลุงมาก่อนเดี๋ยวป้าพาไป ไปขับเครื่องบินเลย ให้พาริสเป็นนักขับนักบินเลย
บัน
กลับบ้านไหม กลับบ้านกันไหม
อี
เอากลับบ้าน
อี อีอี
ดูอีกโอ้ย
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ผู้
ย่า
ย่า
ผู้ชาย
เอา พาริสนะ พาริสผู้หญิงหรือผู้ชาย
ย่า
ผู้ใหญ่ผู้อะไร
ผู้ย่า
เอาย่าผู้อะไร
คืน
ผู้ย่า
ย่าเป็นผู้หญิงพาริสเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
ย่าผู้หญิง ใช่ครับ
อืม
กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็นี่เลยมาล้าง ศาลพระพรหมนะคะ เพราะว่าเอ่อพรุ่งนี้จะกลับเกาหลีแล้วนะคะ ก็เลย พูดไว้เนาะว่าแบบจะล้างศาลนะคะ เมื่อคืนนี้ฝันเลยนะทุกคน <laughs> พอพูดอะไรไปก็ฝันเลยฝันกับความคำพูดตัวเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็พรุ่งนี้ก็ จะเดินทางไปที่กรุงเทพ อ่าถึงกรุงเทพสิบโมงนะคะ ก็จะไปอยู่ที่กรุงเทพหนึ่งวันนะคะ รอขึ้นเครื่อง ห้าทุ่มนะคะทุกคน ใครที่เดินทางไป เกาหลีนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เผื่อมีใครเดินทางไปเกาหลีเนาะที่ด้วยสายการบินแอร์พรีเมียร์นะคะ เจอกันก็ทักทายด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ายังอยากมีเพื่อนเดินทางอยู่นะคะ จะได้ไม่เหงานะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝนฝากด้วยนะคะ ถ้าใครดูคลิปของฝนเนาะ หากชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ฝนด้วยนะคะ ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ